สวัสดีครับผม พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนทุกคนทุกท่านนะครับผม บรรยากาศในมื้อแลงนะครับผม ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่ สปป.ลาวนะครับพี่น้อง เรามาดูชมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ตอนหัวค่ำๆ นะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆ กันกับบ้านเรานะพี่น้องเนาะ มันก็ไม่แตกต่างอะไรให้กันมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดฝั่งแม่น้ำใกล้ๆ กับบ้านเรานะพี่น้อง มันก็ไม่มีความแตกต่างที่อะไรไปมากกว่านี้นะพี่น้องเนาะ มันก็คล้ายคลึงกันนะครับ มันอยู่แค่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่เผื่อจะเข้ามาได้นะพี่น้อง โอ้ย ยากลำบากเลยพี่น้องเอ้ย เทิงหลุมเทิงบ่อ โตนหลุมโตนพิสังแน่ โอ้ย มันสุดยอดขนาดพี่น้อง หมู่บ้านเขาก็เป็นหย่อมๆ นะพี่น้องเนาะ มันก็ห่างกันคือจั่งบ้านเฮาบ้านเจ้าบ้านข่อยนี่แหละพี่น้อง ห่างกัน ตัวนี้อยู่แขวงคำม่วนเนาะครับพี่น้อง แขวงคำม่วนละบ่อนคำไซอีหยังนี่ละ ผมก็จะบ่จักคือกันนะครับผม แล้วก็ไปทางอัน มีหยังฝั่งไอ้หลวงพระบางบ่ครับพี่น้อง หลวงพระบางก่อน แล้วก็สันกำแพงบ่ ที่แรกว่าสันกำแพงก่อนยังลงถึงหลวงพระบางนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ทางแขวงคำม่วนนะพี่น้อง แขวงคำม่วน ฝั่งคำไซเนี่ยครับผม บรรยากาศมันเรามาทำบุญนะพี่น้องเนาะ ทำบุญทำทาน เพิ่นมีบุญบ้านเพิ่นก็เลยมาสร้างวัดสร้างวาซ่อยเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยมาตาม เฮาก็ตาม ติดตามกับศรัทธาเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ ผมเริ่มอาทิตย์กำลังจะตกดินนะพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าร้อนนะครับ บ่หนาวนะครับ อยู่ฝั่งนี้อากาศจะอยากร้อนๆ จักหน่อย มันก็มีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่ว่ามันมีภูเขานะพี่น้อง ภูเขาหลายกว่าบ้านเฮา 100 มีอยู่ 30% เท่านั้นเองนะครับ ที่ฝั่ง สปป.ลาว มันก็มีความแตกต่างอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ยครับ บรรยากาศพี่น้องได้อยู่ได้ชมได้ฟังได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ แล้วมีภูเขา ป่าเขาลำเนาไพรมันจะหลายแน่นะครับ นั่นก็เป็นภูเขานะพี่น้องเนาะ นั่นภูเขานะครับ ที่เห็นไกลๆ พุ้นภูเขาพี่น้อง อันนี้มาถ่ายให้ได้ชมได้เบิ่งกันบรรยากาศ อันนี้เป็นพื้นที่ของนาดำนะพี่น้องเนาะ พื้นที่เขาดำนาครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงมันก็เลยพาพี่พาน้อง ให้ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อากาศดีครับผม นี่ครับ เป็นภูเขา โอ้ สวยงามครับผม พื้นที่ยังเต็มไปด้วยอุดมสมบูรณ์ แหล่งหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ ห้วยหนองคลองบึงมันจะมีความแตกต่างหลาย ก็คือบ้านเฮาหาอยู่หากินง่ายนะครับ ตามทุ่งตามท่าตามไฮ่ตามนา ยังพอมีครับ แต่ว่าบ้านเฮามันยากยากแหละพี่น้อง หาอยู่หากินกะแห้งแล้งทุรกันดาร บ่แตกต่างกันปานใดครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องได้อยู่ได้ชมได้เบิ่งกันนะครับเนาะ มีงัวมีควาย แต่แถวนี้งัวควายเขาปล่อยนะครับ ถ้าเป็นฮั้วเป็นสวนก็คือจะอ้อมไว้ ถ้าเจ้าเฮ็ดพิสังแน่ ปลูกพิสังแน่ เจ้าต้องอ้อมไว้ ถ้าบ่อ้อมไว้เจ้าก็บ่ได้มีได้อยู่ได้กิน นี่งัวควายเขาเจ้าสิปล่อยนะครับ บ่ได้สนเขานะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับนี่ บ่มีสนเขาจักตัว เป็นงัวกี้พี่น้อง มีแกะมีแพะเขาเจ้าก็เบิ่ง เบิ่งพุ้นนะครับ โอ้ มันก็เข้าท่าอยู่ครับ ฟังทางพี้ก็ได้ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผมอำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ขอขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องมากดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ขอกำลังแรงใจสู่คู่สู่คนนะครับ นั่นงัวน้อย งัวน้อยตัวนั้นแล่นนำลูกพุ้นนะ <laughs> ลูกพาแล่นพุ้นนะ ลูกเพิ่นเจ้าของแล่นพุ้นนะครับ เอา ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ก็มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม มาค้างบ้านเพิ่นเนาะครับผม คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ด้วยบรรยากาศและอาทิตย์จะตกดิน กำลังจะลับขอบฟ้า โดยที่นั่นเป็นภูเขานะพี่น้องเนาะ มันจะแตะขอบฟ้า อาทิตย์อัสดง เอา อำลาพาจากพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ขอบคุณคุณหลายๆครับผม หวัดดีครับ